ลืมหูสี ใครปรบมือขอให้ได้ผัวใหม่ค่ะ แม
แหม่
่ ตำรวจสิบ่จับสติ
ตบใหญ่เลยนะ
คือหลายแท้
มาเบิงเอาเด้อมาเบิงคนขี่ตัวเด้อพี่น้อง
แต่แอนอรดีออกมามาหันกับว่าโตแพงปานนี้ยักเทีย
<laughs> จืดใจหลาย
โอ้ยอย่าว่าสิเอาผัวใหม่เถอะ
เออ
ผัวอย่าว่าเถอะ โอ้ยใหญ่เอ้ย
อ่างแต่ว่าพานหัวแต่พานปีใหม่มากก็จะเอาไม่โลดที
นอกจากน้ำสิบ่อาบมื้อนี้แล้วเจ้ายังโสดอีกบ่ โอ้ยเจ้าก็อยู่ในสุดยูนิฟอร์มคักเนาะเจ้าก็ได้ แมนบ่
โอ้ย
เออ โอ้ยจะเป็นเป็นสีสันค่ะเจ้านั่งอยู่โต๊ะไหนเอ้ยขอยอยากรู้ เจ้าซื้อเบียร์กินไปนี่ ตี
โอ้เซฟปะนี่
เบิดเมิดจักบาทเมิดจัก บ้องแล้วนี่ ฮะ สองถัง
สองถัง
เอาอีกจักถังบ่ เอาคอยซื้อให้ก็ได้เด้เอาบ่ล่ะ
เอาพี่แอนจ่าย
เอาบ่
เอา
ถังละเท่าไหร่ สองร้อยได้ไหมจ้า
<laughs> มีการต่อรองพอ
ขอขอเป็นคนไม่ค่อยกินแอลกอฮอล์เด้
เออ
หนูไม่ค่อยดื่มใช่
เป็นคนไม่เป็นคนไม่ไม่ค่อยดื่มเลยเออ
ไม่ดื่มส่วนมากจะอาบ
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อาบแทนน้ำไปเลย
ค่ะใช่ ข่อยกับน้องสาวไม่พัชรีคือกันนั่นล่ะ แต่ว่า
ขั้นแมนมาบ่คือกันนี่อยู่น้ำกันเท่านั้น
แจ็คแจ็คกี้ก็ไปน้ำกันนั่นล่ะแต่ว่าบ่ได้แสดงโตซื่อๆ
ครับ เออ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ข่อยว่าขั้นเจ้ากินอีกทั้งหนึ่งข่อยว่าเจ้าเมื่อวานบ่ได้แท้ๆเลย เอาสิ
ท่าไหนครับ
เดี๋ยวข่อยขอเบิ่งกันข่อยขอเบิ่งพฤติกรรมหมู่เจ้ากันว่าเป็นเป็นจังได
เบิ่งสถานการณ์
เออขั้นโอเคข่อยซื้อให้เลยถังหนึ่งข่อยสัญญา ขั้นสมมติว่ามือนี้บ่ได้นี่พ่อกันปีหน้าเพราะว่าปีหน้าก็สิมาคือเก่า
เอาละ
โอเคบ่ เออ
โอ้
ซ้ำกันล่ะครับตัวลูกน้องว่าคันมีรถไอติมผ่านนี่คือ
<laughs>
บอกหัวหน้าเด้อว่าเต จริงๆแล้วพื้นที่นั้นไม่สามารถมีรถอะไรเข้าไปได้
ไม่มีรถเข้ามาได้เลย
ใช่ซ้ำกัน
ลูกน้องก็น้ำลายแตกไปยาบยาบสัตว์ตัวเลย
เออ ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยได้ไหมคะ มีผลงานเพลงพิเศษพิเศษมาฝากทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ค่ะ มีป้ายไฟด้วย ขอบคุณค่ะ